ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงโรงเรียนอนุบาลโนนคูณโนนค้อวิทยาคารสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต1นำโดยท่านผู้อำนวยการวิทยาพันเพ็ง จากการศึกษาสำรวจสภาพปัญหาเราพบว่าการเลี้ยงสุกรนั้นได้ส่งกลิ่นเหม็นไปยังชุมชนข้างเคียง นักเรียนกลุ่มเลี้ยงสุกรจึงได้ร่วมกันปรึกษาหารือกับคุณครูที่ปรึกษา และไปศึกษาดูงาน ที่สำนักงานส่งเสริมวิชาการพลังงานที่ 3 อุบลราชธานี และได้ข้อยุติในการแก้ปัญหาโดยการนำ มูลสุกรเหล่านั้นมาหมักเป็นบ่อไบโอแก๊ส ซึ่งจากผลการดำเนินการดังกล่าวนั้นนักเรียนสามารถที่จะผลิตไบโอแก๊สโดยการนำมูลสุกรสดนั้นเข้าไปสู่บ่อหมัก ทำให้นักเรียนเกิดมีรายได้ขึ้นมา กระบวนการเรียนรู้ต่างๆที่นักเรียนได้พบนั้นนักเรียนสามารถรวมกลุ่มกันมีการทำงานเป็นทีม ซึ่งจากสิ่งต่างๆเหล่านั้นนักเรียนได้รับประสบการณ์โดยตรง มีทักษะชีวิต ทักษะการแก้ปัญหา ได้รับการเรียนรู้เป็นประสบการณ์ตรงของเขาเอง ซึ่งทำให้นักเรียนเกิดรายได้ และผู้ปกครองมีความพึงพอใจ ชุมชนรอบข้าง มีความพึงพอใจ กลิ่นไม่ไปรบกวน ผลที่เกิดจากกิจกรรมครั้งนี้ทำให้ โรงเรียนได้สามารถนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนั้นเข้าสู่กระบวนการจัดการเรียนรู้ได้โดยตรง ซึ่งเป็นไปตาม 2 เงื่อนไข 3 ห่วง และ 4 มิติ ขอบคุณครับ